สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 65 เนาะ ลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ เราทำด้วยกันนะคำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นนะสำหรับตัวเด่นของเราลาว VIP 2 กับ 6 นะคะ 20 23 2 24 25 26 27 60 61 62 63 65 68 หรือเพื่อนๆจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ ตัวรอง3กับ6เฮ้ย3กับ5ที่จริงเนี่ยมัน2กับ5 3กับ6แต่เราสลับคู่กันเลขคู่กับเลขคี่นะคะ2 3 2 5 2 6 3 5 3 6 3 2 6 3 6 5 6 2 นะ3ตัวก็5 2 6 4 2 7 5 3 6 2 6 8 4 2 6 แล้วก็3 5 7 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาลงมาซื้อไอ้สามัคคี VIP ด้วยนะคะไอ้4ตัวนี่เนาะแล้วว่ามันจะมา20นะเรา VIP เนี่ย20ก็60ก็หรือ64นี่แหละ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ9กับ3ตัวรองก็คือ7กับ1นะคะ91 93 95 97 31 35 37 39หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ 91 19 93 39 97 79 71 17 73 37 มันขาดแต่เลข5เนาะตัวขี้เนาะ3ตัวก็931 973 137 951 751 135 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอาขึ้นไปซื้อลาว VIP ด้วยนะคะ มันออกใกล้ๆกันเนาะจับ4ตัวกับ4ตัวไปเลี้ยงกัน แล้วก็จับเลขใส่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางเนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ